เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Kitten Lost Her Box นะครับเป็นเกมแมวน้อยนะฮะที่เราจะต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเก็บปลานะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่า เปิดมาแล้วก็เจอกับ2กล่องนี้ให้เลือกเหรอว่าไปทางไหนซ้ายหรือขวา งั้นเราไปทางนี้ดีกว่า ตื่นตื่นตื่น ฉันนอนอยู่จู่ๆกล่องของฉันก็โดนขโมยไป โดยเจ้าปลาหมึกสีฟ้านั่น ฉันจะต้องตามหมึกสีฟ้าไป หยุดนะเจ้าหมึก เจ้าไปไหนนะ ทาโกะขโมยไป ตึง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 โอเคไปเอากล่องคืนกัน เก็บปลา4ตัวกระโดด ไม่ยากแต่ไอ้ตรงกลมๆนี่คืออะไรอ่ะ ฮึบ อุ้ยอุ้ยไหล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  กระโดดยากไงเนี่ย เฮ้ยกระโดดไม่ถึง เอ้าไม่ถึง เอ้าเดี๋ยวโอเคถึงละ มันต้องกระโดดชิ่งอะเหรอ เฮ้ยไม่โดน โอเค ได้แล้ว ปึ๊บ เรียบร้อย ผ่านเอ้ายังไม่ผ่าน ต้องไปข้างบนโอเค เฮ้ย อย่าโดนหนามเด้ออย่าโดนหนาม โชคดีที่มันเซฟไว้นะฮะเฮ้ยจุ๊บ ขอโบไม่โดนไหมเฮ้ย เอ้ย อะไรอะไรอะไร อะไรที่อันนี้คือ อ๋อกระโดดโอเค มันจะหล่นมันจะหล่น <gasps> ลูดลูดลูดโอ้โหโคตรเท่ เก็บเอ้าอ๋อมันต้องแบบว่า ต้องมาเก็บสัญลักษณ์แมวก่อน แล้วก็ไป โอ้โหซับซ้อนโอ้ย เกือบโดนเรียบร้อยครับผม โอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดเว้ยเฮ้ยได้ไงเจอแล้ว แอบมองมีแอบมองด้วยตัวปลาหมึกสีฟ้านั่น อ๋อ มีท่าใหม่มีท่าใหม่มา กดลงแล้วกด สปีดฮึบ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  เอ้า โดนอะไร เอาละ ปึ๊บ โหยากละอันนี้ เอ้ยโอ้ยฆ่าได้ นี่ไงปลาหมึก นี่แน่ฮ่า ปึ๊บเข้าจุดเซฟ เอ้าเดี๋ยวเมื่อกี้ยังเก็บปลาไม่ครบ ผ่านได้เลย เดี๋ยว ยัง เกือบไปโอ้โหรอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ เอาละ ฆ่านี่ก่อนฆ่าตัวนี้ก่อน ไปครับจังหวะนี้กระโดดขึ้น โดนอะไร โอ้โหโดนนี่ ปลาหมึกยิง โอ้โหจะโดนสีฟ้า กระโดด ยัง กระโดด <gasps> ไปไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะมันจะมีช่องว่างอยู่ นิดนึงอะ แต่มันโอ้โหเดี๋ยวนะ นี่แน่ โดน กระทืบ แล้วก็เปิดช่องมาเก็บปลาฮะ15 ตัว ปึ๊บเข้าไปมุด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 ปึ๊บ เรียบร้อยกล่องเปิดแล้วจังหวะนี้ครับเราก็โดดลงมาแล้วก็มุดเหมือนเดิมมุดเข้าไปแล้วก็โดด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 ซิกแซกซิกแซก ฮึบเรียบร้อยครับ ถือว่าด่านนี้เราทำได้ดี โห ปลาหมึกอีกแล้ว เฮ้ยปลาหมึก ไปฮึบ เดี๋ยวโดนอะไร โดนหนามเหรอ เกือบโดน อันนี้ต้องการจังหวะดีๆอุ้ย เอ้ยโดน นี่ผ่านมาแบบง่ายๆเลย ฮึบ สเต็ปเต็มจะได้ปะเนี่ย ฮึบนี่แน่โหแบบผิวจัดเรา โดนมาเยอะ หุ้ยกี่ตัวเนี่ยโอ้โห48ตัวเล่นยังไงวะเนี่ย48ตัวเลยเหรอ เยอะไปเปล่า ปลาย่างปลาย่างเก็บปลาย่างเก็บปลาย่างฮะเก็บปลาย่าง เฮ้ยเวลามันมีหมดด้วยนี่หว่าไม่ได้ดูเวลาเลยครับ เล่นอย่างเดียว ขาดอีก4ตัวโอ้โห4ตัวเราจะทำได้หรือไม่ โอ้โหขาดอีก4ตัวครับ ฮึบ ฮึบโอเค ได้อยู่ ได้อยู่ฮะ เรียบร้อยโหด่านนี้สบาย เรามาด่านนี้ ยังไงเราทำไมมันเงียบยังไง ด่านนี้เงียบแปลกๆคืออะไรอะ ด่านนี้ อะไร boss fight เดี๋ยว มี boss fight ด้วยเหรอ เฮ้ยอย่านะเว้ย คือยังไง <laughs> ลาก่อยนะเรียบร้อย โหไม่ยากนี่หว่าโหบอสโคตรกะ เฮ้ยเดี๋ยว ขอโทษครับขอโทษ เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดเฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่าเย็นโอ้โหแม่งเอ้ยไม่น่าพูดเลย ขอโทษครับที่พูดว่าบอสกากเมื่อกี้ขอเปลี่ยนคำครับ มาแต่ตรงนี้เราทำได้ครับ ตรงนี้เราก็ทำได้ดีเราทำได้ดีอะ เราทำได้เราสุดยอด ไปครับทุกคน มาช่วยมาเอาใจช่วยน้องแมวเนี่ยว่าจะสามารถ ผ่านไปได้หรือไม่ มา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  มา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  ปลาหมึก มาอีกทีนึง เรียบร้อยสับหลอกลาก่อน <laughs> เฮ้อแต่ก็เจอตัวนี้ไง ไอตัวนั้นไม่เท่าไหร่ไอตัวนี้เนี่ย เจอลูกพี่มัน เอาเลยครับจังหวะนี้เราต้องหลบให้ดี ฮึบ เดี๋ยวแล้วตรงนี้เราไปไงอะ คือ อุ้ย มันเร็วขึ้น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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ลืม มา หลบไม่ได้หลบไม่ได้หลบไม่ได้ก่อนตายหลายรอบไปเลย <laughs> ลงมาลงมาลงมา ฮึบ เอ้ยอะไรทำอะไร ทำอะไรอะ เด้งเด้งเด้ง เอวเธอเด้งเด้งอุ้ย พลาดอีตรงมุดอีกแล้ว ไม่ต้องมาบูท จังหวะนี้ ตาย ไปซะ ฮึ เราก็ต้องเข้ากล่องและเจอตัวใหญ่อีกแล้ว โอ้ โอ้กระโดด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  กระโดดแบบรวดเร็วกระโดดรวดเร็ว ไปรวดเร็ว รวดเร็วเลยจังหวะนี้ ฮึบ โดดมาโดดมาโดดมาจังหวะนี้ มุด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 เร็วเร็วเร็วอะไรมองไม่เห็นมองไม่เห็นข้างหน้ามองไม่เห็นข้างหน้า ไปครับไปไปไปทุกคนไปไปไป เริ่มละเริ่มอุ่นๆแต่ว่ายังไม่ร้อน อุ่นๆละอุ่นๆ อ่ะ จะโดดไปทำเพื่อ มาแล้ว boss fight boss fight boss fight ของเกมนี้ครับคือหนี ทำไมเราไม่สู้อ่ะ เอ้ยทำอะไร อย่าเล่นตุกติก อย่าเล่นตุกติกแบบนั้น อย่าเล่นตุกติกอย่าเล่นตุกติกอย่าเล่นตุกติก เฮ้ยอุ้ยหลบได้ นี่แน่ อะไรกันนี่ฉันจะตกแล้ว ฮืออะไร เป็ดขโมยไปอีกผลผ่าน achievement โอ้โหมีเป็ดเดี๋ยวอะไรอะคืออ้าว มีเป็ดขโมยเหรอ โอ้โหเป็ด โอ้โหไปทันใครจะไปทันวะ คือใครจะไปทันน่ะ ขึ้น ครับขึ้นครับ หมดจากปลาหมึกมาเจอเป็ด เฮ้ย ไป ลุยทุกคน ลุยครับลุยลุยครับลุย ลุยลุยลุย สวยเลย ตรงนี้ ฮึบฮึบ ฮึบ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  เฮ้ยได้ไงได้แล้ว ฮึบขึ้นขึ้น เฮ้ยผ่าน <gasps> ไม่สนแล้วปลาเปอไปยัง อะไรวะเนี่ย กระโดดก่อนแล้วค่อยพุ่งกระโดดก่อนแล้วค่อยพุ่งเรียบร้อย จังหวะนี้ครับค่อยๆใจเย็นตรงนี้จะได้ผ่านทีเดียวเนี่ย เอาละ ฮึบ พร้อมแล้ว หมึกทาโก้ <gasps> เป็นไงกระโดดทีเดียวผ่าน อะไรเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เฮ้ยได้ปะเนี่ย จริงเหรอ ได้ปะเนี่ย ถูกปะเนี่ย อ๋อผ่านเหรอ อ๋อผ่านแล้วกูกว่าจะผ่าน แล้วเจออะไรวะเนี่ยโอ้โห ตาย ฮึบ ปลาหมึกทาโกะ เฮ้ยเดี๋ยว โอเคดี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 รอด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  อยู่รอดปลอดภัย อยู่รอดปลอดภัย ถึง โอ้ยกว่าจะผ่าน อะไรเดี๋ยวอะไร เดี๋ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยว อะไรลงไปยังไงเอา ฮะ ไปไหนอ่ะอ้าว ล่วง เดี๋ยว อะไรเจอกระเป็ด เดี๋ยวก่อนอะไร คือ เอ้า โอ้ยเฟส3เอาไงดี โอ้โหพื้นที่แม่งเล็กแล้ว หลบยังไงทีนี้ ไป โอ้ มันเล็กครับพื้นที่มันเล็กมาก หลบยาก โอเคนะครับผมก็สำหรับ part นี้นะฮะก็ขอพักกันไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ ก่อนที่ผมจะต่อยคอมเนี่ย แล้วเจอกันครับ goodbye ครับ